สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะจ๊ะกับช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะ ถึงเวลาของคุณแล้ว ถึงเวลาอะไรล่ะ เรามาดูกันเนาะว่าไพ่เขาแบบบอกคุณว่าจะถึงเวลาอะไรถึงเวลาของคุณแล้วเนี่ยนะอ่ะส่วนใครจะเช็คดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มาเลย ที อาร์ เอ ไอ วาย เอ สามหกเก้า ในการตรวจดวงชะตาเช็คดวงส่วนตัวดูดวงส่วนตัวนะคะ ตรงนี้เลยนะ แอดไลน์ ไอ ดี มานะ ถึงเวลาของคุณแล้ว แล้วถึงเวลาอะไรล่ะ เออเนาะมาดูกันซิว่าไพ่เขาจะบอกว่าถึงเวลาอะไรของคุณ ครูบาอาจารย์เขาจะบอกว่าถึงเวลาอะไรของคุณนะคะ เช่นเดิมเป็น random พลังงานโดยรวมดวงโดยรวมนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคนหนึ่งคนใด เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความเพลิดเพลินจำเริญจิตจำเริญใจเท่านั้นนะ ไม่ต้องดราม่าถ้าคุณเชื่อตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบถ้าคุณไม่เชื่อ ปิดคลิปเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวดีพลังงานดีๆคลิปดีๆของช่องเรานะใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตนะคะ แล้วก็ขอแรงครูบารมีครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่อยู่ณที่แห่งนี้ แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงสัญชาตญาณเซนส์สัมผัสความรู้สึกนะของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทั้งเจ็ดสิบแปดใบด้วยนะคะ ขอสิบใบแรกก่อนนะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถึงเวลาของคุณแล้ว ถึงเวลาเรื่องอะไรล่ะ เรามาดูกันสิว่าถึงเวลาของคุณแล้วถึงเวลาเรื่องอะไรล่ะ ใบที่หนึ่งนี้เป็นตัวคุณเป็น energy ของคุณเป็นพลังงานของคุณ โอ้โห พระราชินีถือเหรียญ ไพ่ใบที่หนึ่งมาเลยนะหนึ่ง เนาะคุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองแน่นอนไพ่พระราชินีถือเหรียญนะเป็นคนที่มั่นคง นะจิตใจหนักแน่นมั่นคงเนาะเป็นคนที่เป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองนะเออไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ช่างนะแล้วช่วงเนี้ยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะหรือช่วงนี้ดวงของคุณเนี่ยเป็นดวงที่มี คนอุปถัมภ์ก็ได้หรือว่าดวงคุณเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเกณฑ์จังหวะดวงที่โชคดีก็ได้นะพระราชินีถือเหรียญเนาะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นั่งอยู่บนบัลลังก์นะมีมงกุฎด้วยนะคือพระราชินีอะนะเต็มเม็ดเต็มเหนียวเต็มที่เต็มเปี่ยมเนาะเออมากไปด้วยธนสารสมบัติทรัพย์สินสลิงคารเออนะพลังงานที่แบบเออล้นเหลือพลังงานที่แบบ มั่นคงนะ แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองนะ เป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครมาด้อยค่าคุณได้ง่ายๆด้วยนะ พลังงานราชินีถือเหรียญนะ พลังงานธาตุดินนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง เนาะบางคนก็บูชาพระแม่ลักษมีนะ เราพูดเสมอเลยว่าเราให้พระราชินีถือเหรียญเนี่ยเป็นตัวแทนขององค์พระแม่ลักษมีเออนะอ่ะมาดูกันสินี่นี่มาดูกันสิพระราชินีถือเหรียญสัญญาณแห่งความโชคดีมาแล้วนะ มันถึงเวลาของคุณแล้วถึงเวลาอะไรล่ะเออนะ โอ้สามไม้เท้าในสิ่งที่คุณรอคอยนะ อนาคตอันใกล้นะคะเออนะมีโอกาสที่ คุณเนี่ยเออนะได้ขยับขยาย ได้เดินทาง ได้มีความก้าวหน้า ได้มีความก้าวไกล ได้มีความมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา มีโอกาสสมหวังในสิ่งที่รอคอย เนาะมีโอกาสขยับขยาย มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองนะ โอ้โห ถึงเวลาของคุณแล้วนะ ถึงเวลาอะไรล่ะนี้ออกเดินทางได้เลย The Fool การเริ่มต้น อิสระ นะเสรีภาพ ความสุข ความหลั่นล้า ความแบบเบิกบานใจ นะการหลุดพ้น นะการได้ออกเอ่อ การได้ทำอะไรในสิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณชอบก็ได้นะ หรือได้การเริ่มต้นชีวิตใหม่แห่งความสุข นะโอ้มันถึงเวลาของคุณแล้วจริงๆ ถึงเวลาของคุณที่จะต้องแบบ เห็นคุณค่าของตัวเอง ถึงเวลาของคุณที่จะต้องวางแผนอนาคตทำอนาคต ถึงเวลาของคุณที่จะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันสุขสดชื่นสดใสถึงเวลาเบิกบาน ถึงเวลาใช้ชีวิตที่อย่างเป็นอิสระเสรีภาพ ถึงเวลาที่คุณจะได้ออกเดินทางเออนะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ท่องเที่ยว ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้มีความสุข ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เป็นอิสรภาพ ถึงเวลาแล้วเนี่ย โอ้เนาะ การเริ่มต้น นะ การเดินทาง การแบบ เหมือนกับว่ากล้าเสี่ยง กล้าท้าทาย เออนะ นี่เห็นไหมถึงเวลาของคุณแล้ว มันถึงเวลาของคุณแล้ว แล้วถึงเวลาเรื่องอะไรอีกล่ะหนึ่งถึงเวลาความสุข ถึงเวลาแห่งความสุขความสมหวังนะไพ่เก้าถ้วย กินอิ่มนอนหลับ สุขสบาย มีความสุขนี่มีเงินมีทอง มีความเป็นอิสระ มีความเสรีภาพ เห็นไหมถึงเวลาแบบแล้วคุณเป็นคนที่คิดนอกกรอบด้วยนะ The Fool อ่ะเนาะไม่ชอบแบบผูกมัดอ่ะทีนี้มันถึงเวลาของคุณแล้ว ถึงเวลาของคุณแบบที่คุณจะก้าวไปข้างหน้า ถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะต้องมีความสุข ถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะต้องกลับมาเป็นตัวเอง ถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์ ถึงเวลาของคุณแล้วอ่ะเออนะอุ๊ย เก้าถ้วยไพ่แห่งความสุขความสำเร็จไพ่แห่งความสมหวังไพ่แห่งแบบความเจริญก้าวหน้านะโอ้ The Magician มันคือพรสวรรค์ มันคือปาฏิหาริย์นะ มันคือความสำเร็จ มันคือสิ่งที่คุณจะสามารถหยิบจับไขว่คว้า มันคือพรที่คุณขอไว้ มันคือสิ่งที่คุณทำไว้ มันคือสิ่งที่คุณปรารถนา โอ The Magician มันถึงเวลาของคุณแล้วนะ บางคนไปมูมา บางคนไปขอพรมา ไพ่คนเก่งนะ The Magician เนี่ยไพ่คนเก่ง นักเล่นแร่แปรธาตุนะ ถึงเวลาของคุณแล้วนะ ที่คุณจะสำเร็จ ที่คุณจะพลิกแพลงสถานการณ์ ที่คุณจะพลิกโอวิกฤตให้เป็นโอกาส ที่คุณจะแก้ไขอะไรได้หลายๆอย่าง ที่คุณจะใช้วาทศิลป์ ใช้วาจา ใช้คำพูด อะไรอย่างเงี้ย มันจะโดดเด่นไปหมดเลยอะ มันจะดี มันจะปัง มันจะแบบ จึ้งมากนะ ไพ่ปาฏิหาริย์เนี่ย ไพ่แห่งครูบาอาจารย์นะ ไพ่ The Magician คนเก่ง คนแบบ มีความสามารถหลากหลาย หยิบจับทำอะไรก็ได้ คุณอาจจะแบบทำงานหลายอย่างนะ เออนะ ทำนู่นทำนี่ทำนั่น รับจ็อบเสริม มีงานประจำ มีอะไรหลายอย่าง คือเก่งอะ คือแบบหลายทางอะนะ แล้วสำเร็จทุกอย่าง ดีทุกอย่าง เรียนรู้เร็ว เก่ง ฉลาด เห็นไหม มีเซนส์ มีลางสังหรณ์แม่นยำ มันถึงเวลาของคุณแล้วอะนะ ที่คุณจะต้องลุกออกมาทำ มันถึงเวลาปาฏิหาริย์ของคุณแล้ว มันถึงเวลาแห่งความสำเร็จ มันถึงเวลาแห่งอะไรหลายๆอย่าง ที่มันจะเกิดสิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณนะ แล้วช่วงเนี้ย โอ้โห แบบถ้าใครทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด แล้วก็ใช้เซนส์ด้วย โอ้ เด่นมาก เด่นมากนะ แล้วแบบใครที่มาดูคลิปเนี้ย ใครเป็นพวกแบบเป็นหมอดู เป็นคนทำนายพยากรณ์ หรือว่าเป็น เอ่อ หรือทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เด่น เด่นมาก โดดเด่นนะ โอ้ย มันถึงเวลาของคุณแล้ว แล้วถึงเวลาอะไรอีกล่ะ นี่ชีวิตใหม่ ถ้วยรางวัลแห่งความชี ความสำเร็จ นะ ความสำเร็จ โอกาสที่ดี สิ่งที่ดี นะ ความรัก นะ การเติมเต็ม ความสุข โอ้ถึงเวลาของคุณแล้วจริงๆนะ มันเป็นช่วงจังหวะที่ดี มันเป็นช่วงเวลาที่ดี มันเป็นช่วงที่เหมาะสม มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องได้ มันเป็นช่วงที่แบบ คือมันเป็นช่วงเวลาของคุณน่ะ นะ ถึงเวลาของคุณจริงๆนะ ถึงเวลาของคุณแล้ว อุ๊ย พลังงานไพ่ดีมากแม่นะ มันถึงเวลาของคุณแล้วนะ ถึงเวลาเรื่องอะไรล่ะ โอ้โห ไพ่พ่อปู่ครูบาอาจารย์ ไพ่พ่อแก่ฤาษีขึ้นมานะ คือการเรียนรู้ถึงเวลาดึง ดึงศักยภาพออกมาใช้ ถึงเวลาดึงองค์ความรู้เก่ามาใช้ ถึงเวลาดึงเอาความรู้ที่คุณมีอยู่ในตัวออกมาใช้ ความสามารถที่คุณเก็บซ่อนเอาไว้ออกมาใช้นะ มันถึงเวลาของคุณแล้วนะ ที่คุณจะต้องเอามันออกมาใช้นะ แสงสว่างนำทางครูบาอาจารย์นักพจน์นักบุญนักบวชพ่อปู่ฤาษีต่างๆนะ องค์ความรู้เก่าพลังงานภายในของดีที่ติดตัวมา นะมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเอาออกมาใช้มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องแบบเอาจิตวิญญาณความฉลาดตรงนี้นำทางให้คุณไปสู่เส้นทางที่คุณปรารถนาไปสู่สิ่งที่คุณชอบไปสู่งานที่คุณอยากทำไปสู่สิ่งที่คุณชอบทำเนี่ยมันถึงเวลาของคุณแล้วครูบาอาจารย์เขาออกมายืนยันแล้วนี่ชีวิตที่ดีความสุขความสำเร็จความสมหวังความสงบสุขจิตสมาสินสมาธิจิตที่สงบนิ่งเห็นไหมไพ่ The Hermit นี่มันถึงเวลาของคุณแล้วแล้วถึงเวลาอะไรอีกล่ะหนึ่งดาบชัยชนะความสำเร็จ เนี่ย คุณจะแบบ คือแน่นอนนะพลังงานของคุณดีมากอะเปิดมาใบที่แปดแล้วดีมากดีทุกใบเลยนะแล้วต้องบอกเลยนะ คือไพ่หนึ่งดาบเนี่ยเป็นไพ่ดาบที่ไม่ต้องรบไม่ต้องสู้รบไม่ต้องแข่งขันไม่ต้องอะไรเลยคุณทำมันได้คุณจะเด่นชัดขึ้นคุณจะมีมาตรฐานมากขึ้นคุณจะชัดเจนกับความคิดตัวเองมากขึ้นคุณจะชัดเจนกับสิ่งที่คุณทำมากขึ้นชีวิตคุณจะชัดเจนมากขึ้นชีวิตคุณจะอยู่เหนืออุปสรรคมากขึ้นชีวิตคุณจะสำเร็จ โอ้ยมันถึงเวลาของคุณแล้วว่าที่คุณจะต้องตัดสินใจต้องลงมือถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะต้องแบบเนี่ยชูดาบประกาศสิทธิ์ประกาศกล้องออกไปเนี่ยมันถึงเวลาของคุณแล้วเห็นไหมล่ะคือมันถึงเวลาของคุณแล้วอะนะนี่ไพ่ราชาไม้เท้าก็บอกบอกเลยว่า สภาวะแห่งความเป็นผู้นำความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ เนี่ยไหมเห็นไหมความเติบโต ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือสิ่งที่คุณทำไม่รู้แหละคุณทำอะไรอยู่คุณมีอาชีพอะไรอยู่มันคือความยิ่งใหญ่มันคือความเติบโตมันคือสิ่งที่จะสำเร็จมันคือสิ่งที่จะนำทางให้คุณเนี่ยไปสู่เส้นทางแห่งเป้าหมายไปสู่แสงสว่างแห่งชีวิตโอ้นะมันถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะต้องหยิบจับคว้ามันได้เห็นไหมสิ่งนี้จะเกิดขึ้นถึงเวลาของคุณแล้วนี่ balance เปลี่ยนแปลง นะเปลี่ยนแปลง นะไพ่ Temperance ขึ้นมาเป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงไพ่แห่งความสมดุลไพ่แห่งความสุขความราบรื่นเห็นไหม สมดุลนะ สมดุล อย่างจิตอย่างใจสมดุลนะ ราบรื่น balance เนี่ยเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้คุ้มครองพลังงานดีมากกับ The Magician ขึ้นมาเนาะ Temperance ขึ้นมาเนี่ยมันคือความเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้แบบมีความสุขมากขึ้นเห็นคุณค่าในตัวเองเอาองค์ความรู้เก่าที่มีอยู่เอาปัญญาญาณที่มีอยู่เอาสิ่งที่คุณซ่อนไว้ภายในดึงศักยภาพตรงนั้นออกมาใช้ให้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถคุณเป็นคนที่ทำอะไรได้หลายๆอย่างเห็นไหมคุณเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คุ้มครองคุณเป็นคนมีของเก่าติดตัวมาคุณเป็นคนที่สามารถทำอะไรได้ปรับอะไรได้ balance อะไรได้หลายๆอย่างเลย แทบทุกอย่างก็ว่าได้นะ การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแล้วอะกับดวงชะตาของคุณนะ ดวงคุณจะพลิก ดวงคุณคือมันถึงเวลาของคุณแล้วอะถึงเวลาแห่งความสุข ถึงเวลาแห่งความสำเร็จ ถึงเวลาแห่งชีวิตใหม่ ถึงเวลาของอะไรต่างๆที่มันจะเปลี่ยนไปในทางทิศทางที่ดีอะนะ ดวงมันเปลี่ยน ดวงมันดีขึ้น ดวงมันเปิดขึ้น ดวงมันสดชื่นสดใสขึ้น เห็นไหม ถึงเวลาของคุณแล้ว แล้วถึงเวลาเรื่องอะไรอีกล่ะนะ โอ้ ถึงเวลา move on ถึงเวลา move on ถึงเวลาทิ้งอดีตที่มันไม่ดี ถึงเวลาละทิ้งบุคคล ความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นอดีตที่ทำให้คุณไม่สบายใจเสียใจนะ ถึงเวลาแล้วออกมาจากตรงนั้นซะ ถึงเวลาแล้ว move on ซะ ถึงเวลาแล้วทิ้งมันซะ อย่าไปเกาะ อย่าไปยึด อย่าไปติดกับบุคคล กับการงานหรือกับสภาวะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกหม่นหมองเศร้าใจ เนี่ย ถึงเวลาของคุณแล้ว เขาบอกว่าให้คุณออกมาจากสถานการณ์นั้น ออกมาจากความสัมพันธ์นั้น ออกมาจากอะไรที่มันไม่ดี ออกมา move on นะ อย่าไปยึด อย่าไปเกาะ อย่าไปติด อย่าไปอยู่อย่างนั้นนะ ไพ่ห้าถ้วยนะ ถึงเวลา move on นะ ถึงเวลาเดินหน้า ถึงเวลาที่จะต้องแบบออกมาจากความเศร้าหมอง เออ นะ ถึงเวลาที่ลุกขึ้นมา มีความสุขอีกครั้งนะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องลุกขึ้นมา ทำเพื่อตัวเองอีกครั้ง ถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบฟังเสียงภายในตัวเองอีกครั้งนะ เห็นไหม ไพ่ห้าถ้วยเนี่ย move on ให้เร็ว move on ให้ไวนะ ทิ้งมันลืมมัน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างอดีตเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้นะคะ ถึงเวลาให้คุณแบบอยู่กับปัจจุบัน เห็นไหมไพ่ห้าถ้วยเนี่ยเขาบอกมานะ เออ ใครที่ยังแบบยังไม่อยู่กับปัจจุบันเลยนะ อ่ะล่วงมาหนึ่งใบนะ อ่ะ Strength เห็นไหมถึงเวลาลุกขึ้นมาสู้ ถึงเวลาเข้มแข็ง เห็นไหม Strength ราชินีข่มสิงโต ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเข้มแข็ง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องอดทน เอ่อ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องสู้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเป็นราชินีให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เป็นคนเก่งให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง คุณอย่าลืมว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ คุณอย่าลืมว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณอย่าลืมว่าคุณเป็นคนที่โอ้มีความรู้หลากหลายอะมีความสามารถเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยนะ แต่อดีตอะมันทำให้คุณแบบ เหมือนกับว่าคุณไม่ยอมไม่ยอมละทิ้งอดีตไม่ยอม move on หรือไม่ยอมวางสิ่งที่เศร้าโศกเสียใจไม่ยอมวางสิ่งที่มันหม่นหมองในใจอะนะมันถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะต้องลุกมาเป็นราชินีข่มสิงโตลุกมาแบบเนี้ย strong strong strength สายแข็งโน่ดวงคุณแข็งมากนะแล้วต้องบอกเลยนะไพ่แบบ ไพ่ราชินีข่มสิงโตนี่เป็นไพ่ที่แบบ โอ้แน่นอนคนเก่งอยู่แล้วอะนะมันถึงเวลาของคุณแล้วเออนะที่คุณจะได้เป็นแบบ เป็นเหมือนแบบราชสีห์มันเป็นเหมือนแบบผู้มีอำนาจอีกครั้งหนึ่งนะมันถึงเวลาของคุณแล้วนะโอ้นะสภาวะของคุณเนี่ยมันเป็นสภาวะของคนที่แน่นอนคุณมีคุณค่าในตัวเองทุกคนแหละเกิดมามีคุณค่าในตัวเองทุกคนแหละนะแต่เพียงแค่บางคนเนี่ยแอบซ่อนเร้นคุณค่าของตัวเองไว้นะบางคนไม่เห็นค่าตัวเองบางคนรู้สึกว่าด้อยค่าตัวเองหรือเอ่อไปแบบได้ยินได้ฟังคำพูดจากคนอื่นแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเออกระทบกระเทือนจิตใจด้อยทำให้คุณแบบด้อยค่าตัวคุณเองไปจากคำพูดคนอื่นก็ได้เออนะเออนะไม่ต้องสนใจอะไรนะเพราะว่าดวงของคุณเนี่ยมันเป็นดวงของสภาวะความเป็นผู้นำนะไพ่ราชาไม้เท้าตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมมันเป็นสิ่งดีที่กำลังจะเกิดขึ้นคือมันถึงเวลาของคุณแล้วอะนะเออเนาะสองเหรียญ สองเหรียญ balance ให้ดี นะ balance ให้ดีปรับจูนให้ดี นะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะราบรื่นไหลลื่นเห็นไหมมันถึงเวลาของคุณแล้วถึงเวลาเรื่องอะไรอีกล่ะเจ็ดไม้เท้า อืมถึงเวลาที่คุณจะต้องสู้เห็นไหม เจ็ดไม้มันถึงเวลาที่คุณจะต้องลุกมาสู้มันถึงเวลาของคุณที่คุณจะต้องเข้มแข็งมันถึงเวลาของคุณที่คุณจะต้องปกป้องปกป้องอะไรปกป้องตัวเองปกป้องสิทธิ์ให้ตัวเองเห็นไหมมันถึงเวลาที่คุณจะต้องป้องกันปกป้องมันถึงเวลาที่คุณจะต้อง protect ตัวเองนะคือป้องกันตัวเองไม่ให้ใครมาทำร้ายทำร้ายใจทำร้ายความรู้สึกทำร้ายศักยภาพไม่ให้ใครมาด้อยค่าไม่ให้ใครมานู่นนี่เออนะเห็นไหมคือมันถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะต้องลุกมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งลุกมาสู้อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมไพ่เจ็ดไม้นะถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องพุ่งชนนะเจ็ดไม้เนี่ยคือแบบคือประมาณว่ามันมีเนี่ยขวากหนามหรืออุปสรรคอยู่ข้างหน้าแต่คุณเนี่ยเป็นคนคนนี้แล้วถือไม้เนี่ยคือคุณพร้อมสู้แล้วคือมันถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณสู้มันถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะฟาดออกไปบ้างแล้วมันถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะฟันมันออกไปบ้างแล้วที่คุณจะไม่ยอมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคุณจะแบบ protect ตัวเองปกป้องสิทธิ์ตัวเองแล้วเนี่ยนี่มันถึงเวลาของคุณนะถึงเวลาของคุณแล้วเออนะที่คุณจะต้องเข้มแข็งนี่คือเวลาของคุณนะถึงเวลาของคุณแล้วจริงๆเอาใบสุดท้ายถึงเวลาของคุณแล้วถึงเวลาอะไรอีกแม่บอกมา อุ๊ย เอาสองถ้วย อันนี้ไม่เอานะ ร่วงมาเยอะเกิน เออ เห็นไหม สองถ้วย โอ้ เนี่ย สิ่งดีจะเกิดนะ ถึงเวลา move on จากคนเก่าในอดีต <laughs> นะ มันจะหมุนเวียนเจอคนใหม่ๆ คนดีๆเข้ามา เออ เอ้ย ไพ่สองถ้วยมานะ ใครอกหักมาบ้างล่ะ ใครที่อกหักมานี่ถึงเวลามีแฟนแล้วนะ นะ เออ ถึงเวลาเจอคู่แล้วนะ เนี่ย ใครอกหัก ใครแบบ ถ้าคุณ move on ได้นะ ถ้าคุณลืมคนเก่า move on จากคนเก่าได้ คนใหม่ energy ใหม่ถึงจะเข้ามา แต่ถ้าคุณ move on จากคนเก่าไม่ได้เนี่ย มันก็จะดึงดูดพลังงานเก่าๆเข้ามาได้เหมือนกันเช่นเดิมเนาะ อ่ะ พลังงานสองถ้วยมันถึงเวลาของคุณแหละ เห็นไหม เออ ใครโสดถึงเวลามีคู่ เอ้ย การเปลี่ยนแปลงนะ อาร์เด็กถือเหรียญ เนี่ย อุ้ย เป็นพลังงานที่ดีนะ พลังงานแห่งความโชคดีนะ มันถึงเวลาของคุณแล้วแหละนะ โอเค ประมาณนี้นะ อ่ะ สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะ ปกปักรักษาคุ้มครองทุกคนนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ